ประหยัดไปร้อยยี่สิบบาท
<chuckles>
เดือนละร้อยยี่สิบ ปีเท่าไหร่ ปีพันสอง พันสาม
หืม <chuckles> มันก็ขึ้นราคาอีก
อ้าวมันร้อยยี่สิบเลยเลย
ร้อยยี่สิบแล้วเหรอคะ
อืม
แต่เป็นทรง ทรงผมเมียชอบ เราจะด้านนอกนะ <chuckles> โอ้ยตัดด้านนอกไม่เป็นนะ
เอ้ย ไม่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  ตัดตอนนั้นมันก็เป็นอันนั้นดี
อ๋อเป็นหน้าม้า
ใครสอนตัดแบบนั้น
<laughs> โอ้ยเย่โอ้ยเย่ <chuckles>
เป็นนายขนมต้มแล้ว
<chuckles> ขนมต้มคืออะไร <chuckles> คืออะไรนะขนมต้มคืออะไร <chuckles>